สวัสดีครับฟาร์มเป็ดอี้เหลียงสมสีวันนี้สั่งซื้อ เครื่องพ่นหมอกหรือพ่นพ่นควัน สินค้ามาส่งเมื่อสักครู่ได้ จะมาดูกันว่า ตรงตามปกไหม หน้าร้อนช่วงนี้ก็ต้อง พึ่งตัวควบคุม ความชื้น เพราะอากาศมันร้อน เปิดดูว่ามัน ตรงตามที่เราสั่งไหม ถ่ายถ่ายยากมามือเดียว
ฉลาดนะทำไมไม่ตั้งกล้องหน้าแล้วก็กดถ่ายวิดีโอแค่นั้นเองก็วางไว้ตรงข้างตู้นั่นไง
ของแม่วะ
กีตาร์ไปไหน รถก็วิ่งเข้าวิ่งออกมันปั่นเข้าไปนั่งรถเหยียบตายไปเลย อืมกันนะ
แกะดูว่ามัน ตรงตามปกไหม มีอะแดปเตอร์หนึ่งตัว ยาวประมาณเมตรหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวพ่นหมอก สายยาวประมาณเมตร ห้าสิบ วิธีต่อ เสียบสายพ่นหมอกเข้ากับอะแดปเตอร์ อัพ แล้วก็วางหัวพ่นหมอกลงไปในน้ำ เดี๋ยวจะมาลองดู ว่า จะใช้ได้ไหม อ้าวใช้ได้นะครับดู นี้จะเป็นหมอก ควบคุมความชื้น โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ใน ตู้ ฟัก นี่ เดิมมาออก พัดลม ความชื้นไม่ถึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรปีเตอร์
นี่เลย วางไว้นี่เลย
ไปดูปฏิทินวันนี้อะไรวันนี้วันอะไร
ตรงนี้ก็ วางไว้นี่ก็ได้ แล้วก็เอาหัวพ่นหมอก วางลงไป
เดี๋ยวลูกมือแตกนะ
ไข่ในตู้ฟัก
กินก็ไปเอาแก้วมาใส่ แล้วจะถือไปทำไมบอกให้เอาแก้วมาใส่
อ่านี่ อ่านี่ ทำงานพัดลม กระจาย
กินหมดไหม
อ๋อเป็นน้ำเนี่ยพุ่ง
ฮะ
จบคลิปแค่นี้ครับ